สิ่งที่คนรู้สึกและกังวลมากที่สุดนะจากการที่ผมสัมผัสกับคนกินนะอย่างแรกคือเนี่ยคนที่เขาอยากกินปูนานะ
ครับ
แต่เขาไม่กล้ากินเพราะอะไรหนึ่งปูนาไม่สะอาดเขาไม่รู้แหล่งที่มาของมัน
อือฮึ ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยเพราะนั้นหลายคนที่เลี้ยงปูนาแล้วคุณเอาปูนามาเสนอขายทำไมไม่มีคนซื้อทำไมไม่มีคนซื้อไปกิน
อือฮึ
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าปูนาเวลาเขาไปกินเนี่ยนะระหว่างปูเลี้ยงอ่ะกับปูที่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยปูที่เลี้ยงเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นคาวนะ มันจะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นดินกลิ่นโคลนนะแต่ถ้าปูนาปูทุ่งถ้าคุณจับมาคุณลองทำดูเลยมันจะมีกลิ่นคาว
ครับ
กลิ่นคาวดินกลิ่นโคลนอันนี้คือที่ลูกค้าสัมผัสและรู้สึกได้เลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะกังวลและห่วงเรื่องของความสะอาดมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงล่ะเราอยากจะขายปูเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่มันสะอาดเพราะนั้นเราต้องใส่ใจเรื่องตัวระบบของการเลี้ยงนั่นคือการทำเป็นฟาร์ม
ครับ
นั่นเอง ปูนานะขนาดไซส์นะที่เขามีการขายถ้าเป็นไซส์ส้มตำก็ประมาณ4เดือนนะ4เซนถึง5เซนเนี่ยก็ประมาณสัก4เดือนถึง5เดือนแต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นไซส์พวกไซส์ยำยำนี่คือเป็นตัวใหญ่ๆนะเป็นกระดองใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ยไซส์นี้ก็ประมาณสัก5เดือนกว่าๆอันนี้นะไซส์นี้นะ
ครับ
แต่เวลาเราแปรรูปเนี่ยจริงๆพอเราเวลาแปรรูปเนี่ยเราก็จะต้องเอามาทั้งหมดทั้งตัวเลยนะการแปรรูปของเราเนี่ยนะที่จะเอาไปขายเนี่ยก็คือเป็นขายเป็นกิโลแล้วขายเป็นคู่นะเป็นพ่อแม่พันธุ์ หรือว่าจะบอกงี้ครับตลาดปูนานะเวลาเราจะขายนะตลาดปูนามันจะมีอย่างนี้นะครับตลาดปูนาก็คืออย่างแรกคือขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ตลาดพ่อแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์ก็คือการจำหน่ายเป็นคู่จำหน่ายเป็นตัวเป็นตัวก็คือเอาไปขุนตัวละ5บาท15บาทนี้ก็ว่ากันไปอันนี้นะตัวตั้งแต่ไล่กันตั้งแต่2เซน3เซนขึ้นไปนี่คือราคาอยู่ที่ตกลงกัน
ครับ
นะหรือว่าไปจับชนคู่นะคู่1เม1เนี่ยชนคู่กันก็มีคู่ตั้งแต่80คู่ละ60 80จนถึง100บาทอันนี้ก็ว่ากันไปหรือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดก็คือเป็นตลาดเรื่องของการไปแปรรูปเนี่ยมันก็จะเป็นปูนาคือไปซื้อขายเป็นกิโลนะที่เราซื้อมาเป็นกิโลเนี่ยคือเป็นกิโลมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะมาสกัดมาแยกต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการขายในส่วนนี้มีการแยก
ครับ ครับ
นะเราจะแยกเป็นกระดองกระดองนี่คือมีความต้องการมากเลยนะเราแยกกระดองไปแล้วก็แยกเอามันเราได้กระดองแล้วก็ได้มันแล้วก็สกัดมาเป็นเนื้อ เนื้อเนี่ยเราไปทำลาบไปทำกะปิปูนาได้หรือไปทำน้ำยาปูนา
ครับ
นะครับอันนี้แยกออกไปแล้วก็ส่วนตัวอกเราก็แยกไปนะไปทำปูทอดปูกรอบอะไรต่างๆขึ้นสู่เป็นเมนูนะเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารนะตอนนี้ทำได้หลายเมนูมากส่วนตัวซากที่เหลือสกัดเราก็ไปทำปุ๋ยนะให้อาหารสัตว์อาหารปลาแล้วก็อาหารไก่นะครับหรือว่าไปทำเป็นปุ๋ยนะสวัสดีครับผมชื่ออยุธยานะนามสกุลก็สำเนียงเย็น บ้านเนี่ยอยู่ที่สองพี่น้องนะสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับ ก็เราทำฟาร์มปูนามาก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่5แล้ว
ตอนนี้
สถานที่ตั้งฟาร์มวันนี้อยู่ที่ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ แล้วปัจจุบันนี้เรา เลี้ยงปูนาสายพันธุ์อะไรครับ
ปัจจุบันก็คือเราเลี้ยงสายพันธุ์ปูนาก็คือสายพันธุ์ของตลาดที่เขาเลี้ยงจะมี2สายพันธุ์ก็คือพันธุ์ก้ามแดงกับพันธุ์ก้ามม่วง หรือว่าพันธุ์พระเทพหรือพันธุ์กำแพงนั่นแหละที่เรามีการเลี้ยงอยู่ก็มีการเพาะ เลี้ยงแล้วก็ขยายกันตลอดมา 4-5 ปีนี่คือใช้สายพันธุ์นี้
ครับปัจจุบันเนี่ยเราเลี้ยงแบบไหนครับพี่
ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเราให้ความสำคัญคือมุ่งไปที่ของตลาดปูนาเลยก็คือเรื่องของปูนาน้ำใส เหตุก็คืออย่างนี้ว่าปูนาที่คนนิยมกินเนี่ยนะครับที่คนนิยมกินเนี่ยแล้วก็มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมันคือปูนาน้ำใสนะตลาดมันมี2ตลาดอย่างนี้นะให้เราเข้าใจอย่างนี้ตลาดมี2ตลาดคือตลาดที่มันเป็นปูนาบ่อดินปูนาบ่อดินปูนาปูทุ่งปูธรรมชาติอย่างเงี้ยนี่คือเป็นหนึ่งตลาดถ้าใครที่เพาะเลี้ยงแบบนี้หรือว่าไปจับปูนาธรรมชาติมันก็จะมีพ่อค้าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ เขารับซื้ออันนี้คือเป็นร้อยโล200โลเนี่ยเราคุยกับเขานี่คือไปไล่จับมาแล้วก็ไปอีกหนึ่งตลาดอันนี้นะแต่ในส่วนของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความสะอาดของปูนาเนี่ยนะก็คือเป็นการเลี้ยงระบบน้ำใสซึ่งน้ำใสที่ใช้เลี้ยงก็คือเป็นระบบน้ำประปา เหตุที่ใช้เป็นมุ่งเป็นน้ำใสก็เพราะว่าคนเนี่ยนะกินปูนาเนี่ยเยอะ นะต้องบอกงี้นะคนเนี่ยบริโภคปูนาเนี่ยกินปูนาเยอะแต่ก็เหตุหนึ่งที่คนไม่กินปูนาเนี่ยก็เพราะอะไรเรื่องของความสะอาด
ครับ
ความที่ไม่สะอาดอย่างเงี้ยนะทีนี้เราจะทำยังไงแล้วให้ปูนามันสะอาดนะมันก็คือต้องมีผ่านเรื่องของการเลี้ยงทีนี้เลี้ยงนะเราก็เลยต้องใช้น้ำประปาซึ่งมันสะอาดอยู่แล้วน้ำประปาใช่ไหมครับน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยน้ำประปาเนี่ยมันสะอาดอยู่แล้วเราใช้น้ำประปาเนี่ยนะเข้ามาการเพาะเลี้ยงของปูนาได้เลยอันนี้มันก็จะบอกว่าปูนามันจะสะอาดได้
ครับ ขั้นตอนในการเลี้ยงการให้อาหารเนี่ยปูเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ทีนี้ในขั้นตอนการเพาะเลี้ยงต่างๆเนี่ยนะปูนาเนี่ยมันก็จะเหมือนเด็กๆอ่ะนะเหมือนเด็กนักเรียนเนี่ยมันจะมีแต่ละวัยว่าวัย1เดือน2เดือน3เดือนไล่ไปนะจนกระทั่งมันโตใหญ่แล้วก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ทีนี้ผมพูดเรื่องมาตรฐานตัวหนึ่งนะในการเพาะเลี้ยงเนี่ยนะในการการันตีว่าทำไงให้ปูนาเนี่ยมันบอกว่ามันสะอาดเนี่ยนะทำให้คนเนี่ยยอมรับได้นะซึ่งทุกคนอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปนะนั่นก็คือการทำให้มาตรฐานฟาร์มเนี่ยนะมันมีมาตรฐานรองรับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องปูนาเนี่ยมันไม่มีมาตรฐานในองค์กรใดๆเนี่ยที่มาเป็นรองรับแต่เราสามารถใช้ช่องทางหนึ่งนะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือหลายคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ผมบอกให้ชัดเจนนะก็คือใช้ช่องทางก็คือมาตรฐานเรื่องของประมงนะให้เราเกาะกับประมงไปนะแล้วเรามุ่งไปที่ประมงก็คือมาตรฐานเขาว่าเป็นมาตรฐาน GAP นะ GAP เนี่ยมันจะมีมาตรฐานฟาร์มนะเป็นฟาร์มเพาะฟาร์มเลี้ยงนะครับปูนาเนี่ยสามารถขึ้นทะเบียนได้ถามว่าเรามุ่งไปที่ GAP เพราะอะไรก็คือมาตรฐานมันต้องมีระบบการเพาะการเลี้ยงจนกระทั่งเป็นพ่อแม่พันธุ์มันต้องมีการ ดูแลอย่างดีนะและที่สิ่งสำคัญก็คือนะครับก่อนที่เราจะได้มาตรฐานเนี้ยเขาจะต้องเอาปูนาของเราเนี่ยไปเข้าห้องแลบไปตรวจนะถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าเองไปวิจัยเองไปทำเองเราก็จะมีค่าใช้จ่ายถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเราเข้าสู่หน่วยงานตรงนี้ไปเนี่ยเขาก็จะมีการวิจัยให้ตรวจให้นะปูเรานะสะอาดปลอดเชื้อต่างๆนะเขาก็จะออกมาตรฐาน GAP มาให้
ครับ
ซึ่งของเราก็ผ่านมาตรฐานตรงนี้ไป
ครับ ปูนาเนี่ยเขากินเยอะไหมครับพี่
ปูนาจริงเนี่ยมันไม่กินมันไม่ได้กินเยอะถ้าเทียบกับปลาปลาเนี่ยมันฮุบเป็นตัวเป็นเม็ดนะถ้าเราให้อาหารเป็นเม็ดปลามันฮุบเป็นเม็ดเป็นก้อนกบก็เป็นก้อนใช่ไหมแต่ปูนามันแทะมันเล็มปากมันแทะเล็มเล็มเล็มแทะแทะแทะเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
นะอันนี้ปูนาเนี่ยมันกินไม่เยอะแต่มันจะกินไม่ซ้ำ นะจากประสบการณ์ที่เลี้ยงนะมันจะกินไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาให้อาหารเขาหมุนเวียนไปซึ่งในแต่ละฟาร์มเนี่ยที่มีการเพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมีการให้อาหารที่มันแตกต่างกันไป
ครับ อืม ครับ
อ่า ของเราเนี่ยที่เราจะเน้นให้อาหารนะที่เราจะเน้นให้อาหารคือหมวดแรกเลยเราจะให้อาหารที่มันสำเร็จรูปหาง่ายที่สุดนั่นก็คือเป็นอาหารเม็ด
อืม ครับ
นะแล้วอาหารเม็ดเนี่ยมันก็จะมีอยู่3ระดับอีกนะที่ราคาอันนี้คือเรื่องต้นทุนนะแพงที่สุดแล้วก็ดีนะที่วิจัยมาเนี่ยปูกับกุ้งมันจะใกล้เคียงกัน
ครับ ครับผม ครับ
นะแพงที่สุดก็คือเป็นอาหารกุ้ง อันนี้อาหารกุ้งแต่มันจะแพง
อืม ครับ
แล้วรองลงมาก็คือเป็นอาหารกบนะอาหารกบนี่โปรตีนก็จะสูงแต่มันก็จะมีข้อเสียก็คือใส่แล้วน้ำมันจะเสียง่าย
อืมครับ
ถ้าเทียบแล้วนะกินไม่หมดแล้วน้ำจะเสียง่ายมากแล้วนี่คือตัวของอาหารกบ
ครับ
แต่ตัวที่แนะนำเลยก็คือเป็นอาหารปลานะเป็นอาหารปลากินพืชเนี่ยแหละอาหารปลาดุกอาหารปลานิลอย่างเงี้ยได้แต่ที่แนะนำคือเป็นอาหารปลาดุกนั่นคือถูกอันนี้คือต้นทุนมันจะต่ำ
อืม ครับ แล้วทีนี้เป็นพวกอาหารลดต้นทุนอะไรเขากินไหมพี่
เช่นอย่างนี้เวลาเราให้อาหารเนี่ยเราจะให้อาหารเม็ดนะให้อาหารเม็ดนะแล้วเราก็จะสลับนะเทคนิคของเรานะให้อาหารเม็ดแล้วเราก็จะสลับกับผลไม้เสริมด้วยผลไม้ผลไม้คือผลไม้ที่เรามีอยู่ตามบ้านเนี่ยพวกกล้วยมะม่วงมะละกอ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยแหละที่เราปลูกอยู่นี่แหละเราสามารถให้เขากินได้เห็นไหมแล้วก็หมุนเวียนไป
ครับ
แล้วก็เสริมก็คือสิ่งสำคัญก็คือ1อาทิตย์นะเราต้องให้ของสดเขาคือ1อาทิตย์ นะย้ำเลยนะครับ1อาทิตย์เนี่ยนะเราควรจะให้ของสดเขากินนะ1ครั้งนะครับก็เช่นพวกปลากุ้งฝอยเนี่ยที่เรามีอย่างเงี้ยเราควรจะให้เขากินเพื่อช่วยในการลอกคราบที่ดี
ครับ ที่วงจรของปูเนี่ยตั้งแต่เขาเริ่มเลี้ยงจนจับขายเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
วงจรเนี่ยต้องถามก่อนว่าเอาที่นานไหมให้เรานึกถึงก่อนว่าคนจะนึกถึงปูนาเวลาเขากินเนี่ยเขากินไซส์ไหนกินไซส์ก็คือเป็นไซส์ส้มตำไซส์ส้มตำถ้าเทียบกับความโตของกระดองเนี่ยนะกระดองก็คือมันไซส์อยู่ประมาณสัก4เซน
ครับ
นะ4เซนทีนี้ปูเนี่ยการเจริญเติบโตนะโดยเฉลี่ยนะเวลาเขาลอกคราบเนี่ยโดยเฉลี่ยนะจากการที่เราสังเกตที่จับดู ปูนะมันจะโตนะลอกคราบแล้วมันจะโตนะคือเฉลี่ยแล้วเซนละ1เดือน นะนั่นหมายถึงว่า4เซนนะก็คือประมาณสัก4เดือน ประมาณนะ4เดือนถึง5เดือนเนี่ยประมาณนี้นั่นหมายถึงว่าเราเลี้ยงปูนาไปเนี่ยนะพอเลี้ยงไปขยายไปเนี่ยก็ประมาณสัก4เดือนถึง5เดือนเนี่ยเราถึงจะจับเอามาคือเป็นไซส์ส้มตำได้
ครับ
แต่ถ้าใหญ่ขึ้นไปประมาณสัก5เซนขึ้นไปเนี่ยเราก็จะทำเป็นไซส์ปูดองนะไซส์ปูดองคือจะใหญ่ขึ้นไปอันนี้คือขึ้นอยู่กับขนาดของตัวด้วย
ครับ
แล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งว่า ปูนานะขนาดไซส์นะที่เขามีการขายถ้าเป็นไซส์ส้มตำก็ประมาณ4เดือนนะ4เซนถึง5เซนเนี่ยก็ประมาณสัก4เดือนถึง5เดือนแต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นไซส์พวกไซส์ยำยำนี่คือเป็นตัวใหญ่ๆนะเป็นกระดองใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ยไซส์นี้ก็ประมาณสัก5เดือนกว่าๆอันนี้นะไซส์นี้นะ
ครับ
แต่เวลาเราแปรรูปนะจริงๆพอเราเวลาแปรรูปเนี่ยเราก็จะต้องเอามาทั้งหมดทั้งตัวเลยนะการแปรรูปของเราเนี่ยนะที่จะเอาไปขายเนี่ยก็คือเป็นขายเป็นกิโลแล้วขายเป็นคู่นะเป็นพ่อแม่พันธุ์ หรือว่าจะบอกงี้ครับตลาดปูนาเนี่ยเวลาเราจะขายนะตลาดปูนามันจะมีอย่างนี้นะครับตลาดปูนาก็คืออย่างแรกคือขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ตลาดพ่อแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์ก็คือการจำหน่ายเป็นคู่จำหน่ายเป็นตัวเป็นตัวก็คือเอาไปขุนตัวละ5บาท15บาทนี้ก็ว่ากันไปอันนี้นะตัวตั้งแต่ไล่กันตั้งแต่2เซน3เซนขึ้นไปนี่คือราคาอยู่ที่ตกลงกัน
ครับ
นะหรือว่าไปจับชนคู่นะคู่1เม1เนี่ยชนคู่กันก็มีคู่ตั้งแต่80คู่ละ60 80จนถึง100บาทอันนี้ก็ว่ากันไปหรือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดก็คือเป็นตลาดเรื่องของการไปแปรรูปเนี่ยมันก็จะเป็นปูนาคือไปซื้อขายเป็นกิโล
ครับ
นะที่เราซื้อมาเป็นกิโลเนี่ยคือเป็นกิโลมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะมาสกัดมาแยกต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการขายในส่วนเนี้ยมีการแยก
ครับ
นะเราจะแยกเป็นกระดองกระดองนี่คือมีความต้องการมากเลยนะเราแยกกระดองไปแล้วก็แยกเอามันเราได้กระดองแล้วก็ได้มันแล้วก็สกัดมาเป็นเนื้อ เนื้อเนี่ยเราไปทำลาบไปทำกะปิปูนาได้หรือไปทำน้ำยาปูนา
ครับ
นะครับอันนี้แยกออกไปแล้วก็ส่วนตัวอกเราก็แยกไปนะไปทำปูทอดปูกรอบอะไรต่างๆขึ้นสู่เป็นเมนูนะเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารนะตอนนี้ทำได้หลายเมนูมากส่วนตัวซากที่เหลือสกัดเราก็ไปทำปุ๋ยนะให้อาหารสัตว์อาหารปลาแล้วก็อาหารไก่นะครับหรือว่าไปทำเป็นปุ๋ยนะปลูกต้นไม้ไปนะคือใช้ได้หมดทุกส่วนเลย
อืม ครับ ลักษณะบ่อ ของบ่อที่เราเลี้ยงนะครับกว้างสูงยาวประมาณเท่าไหร่ที่เราใช้ครับ
ลักษณะบ่อเนี่ยที่แนะนำนะเป็นขนาดที่แนะนำสำหรับมือใหม่คนที่อยากจะเลี้ยงเลยเนี่ยขนาดเนี่ยมันจะมีหลายไซส์นะถ้าเล็กไปมันก็ไม่ดีเวลาเราเข้าไปจัดการจัดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใหญ่ไปเนี่ยมันก็ใช้น้ำเยอะนะใช้น้ำเยอะอุปกรณ์ก็เยอะทุกอย่างต้นทุนมันก็สูงนะแต่ขนาดที่ไซส์ที่แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะแนะนำก็คือขนาด2x3 กว้าง2นะยาว3เมตรสูงเนี่ยประมาณสัก50เซนนี่คือมาตรฐานของตัวบ่อเลยที่มันเป็นขนาดกระทัดรัดพอดีใช้น้ำนะพอดีถามว่าขนาดนี้เนี่ยใส่ปูนานะมันอยู่ได้ก็ประมาณ100คู่
ครับ
นะประมาณ100คู่แต่ของเราเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของระบบการเลี้ยงเนี่ยเรา จัดในเรื่องของตัวกระเบื้องเข้าไปเนี่ยนะสามารถจุปูนาเนี่ยได้อยู่ประมาณ2เท่าถึง3เท่านะอาจจะอยู่ได้ถึง200ถึง300ตัวต่อบ่อนะต่อบ่อนะ
ครับ
ซึ่งเป็นวิธีการจัดแบบเราคือการจัดแบบเกล็ดปลากระเบื้องนะระวางมาเฉียงเฉียงสไลด์ไปเนี่ยล้อเลียนกันแบบธรรมชาติแบบนี้ปูนาจะจุได้เยอะ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปขยายบ่อนะเราไม่ต้องไปขยายบ่อไม่ต้องไปเพิ่มต้นทุนแต่เราสามารถเนี่ยจัดการได้ด้วยวิธีการนี้
วิธีดูปูตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาดูยังไงพี่
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเดี๋ยว วิธีการดูคือตัวผู้กับตัวเมียก็คือจับหงายท้องขึ้นมาดูนะก็คือดูใต้ท้องดูที่ตะปิ้งถ้าตัวเมียเนี่ยตะปิ้งมันก็จะโค้งๆนะตะปิ้งมันจะโค้งๆตะปิ้งที่ดูนะ
ครับ ครับ
แล้วตัวผู้เนี่ยก็คือมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนซิกแพคนะตะปิ้งมันก็จะเล็กหน่อยมันจะมีตะปิ้งใหญ่กับตะปิ้งเล็ก
อือฮึ ครับ
อันนี้คือดูไม่ยากครับ
ทีนี้ ปัจจุบันเนี้ยนะครับตลาดเป็นยังไงบ้างกับทางฟาร์มเรา
ปัจจุบันเนี่ยตลาดอย่างที่ผมบอกนะเบื้องต้นไปว่าตลาดเนี่ยเขาคือปูนาเนี่ยมันมีตลาดแรกคือตลาดเรื่องการเพาะเลี้ยงต้องบอกว่าตลาดของการเพาะเลี้ยงนะณปัจจุบันเนี่ยนะถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ย5-6 ปีนะย้อนหลังกลับไปเนี่ยคือต้องบอกว่าตลาดมันอิ่มตัวมันใหญ่มากขยายใหญ่มากเพราะทุกคนอยากจะเลี้ยง
ครับ อือฮึ
นะแล้วคุณก็คือจะมีพ่อแม่พันธุ์เต็มไปหมดเลย
ครับ
มันซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าตอนนี้ปูมันขายไม่ได้ขายไม่ออกเพราะว่าเรามุ่งเป็นเรื่องของตลาดการเลี้ยงถูกไหมครับแต่มันมีตลาดที่2นะที่มันเป็นตลาดใหญ่ก็คือตลาดเรื่องของการแปรรูปนะนำมาแปรรูปมาเป็นอาหารเรื่องของการกินต้องบอกว่าเนี้ยมันเยอะมากมันใหญ่มากนะเป็นตลาดที่ใหญ่ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เรามุ่งไปเรื่องของการตลาดเรื่องของการแปรรูปนะโดยการแปรรูปเป็นวัตถุดิบเป็นชิ้นส่วนนะขายกระดองขายอกขายมันซึ่งอันนี้เราก็จะมีออเดอร์มีแม่ค้าที่เข้ามารับอยู่แล้วแล้วเราก็ส่งอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วเราก็แปรรูปนะเป็นอาหารเนี่ยเสิร์ฟในร้านแล้วก็ออกตามบูธเท่านี้เราก็ไม่พอขายแล้ว
อื มแสดงว่าชิ้นส่วนปูทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอามาแปลงเป็นเงินได้
ใช่ ซึ่งหลายคนเนี่ยหลายคนที่เลี้ยงเนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้ขั้นแรกของคนที่เลี้ยงเนี่ยบางคนอาจจะตอนนี้นะคือเลี้ยงแค่พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์
ครับ อือฮึ
ถูกไหมแต่อีกขั้นหนึ่งของคนที่เขาเลี้ยงได้เนี่ยเขาทำขยายแล้วเพิ่มไปเปิดเป็นฟาร์มได้เนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้เขาสามารถขยายพันธุ์ได้อันนี้คือขั้นที่สองแต่ขั้นที่สามคือถ้าคุณมีปูนาเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
คุณจะต้องแปรรูปมันโดยการเพิ่มมูลค่าได้ยังไง
อ
อันนี้คือืขั้นที่สามนั่นหมายถึงว่า
ม
ทุกวันเนี้ยหลายคนนะไม่ใช่ทุกฟาร์มนะที่สามารถจะเดินเข้าไปสู่ขั้นที่3เนี่ยก็คือการแปรรูปและออกเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยไม่ใช่ทุกฟาร์ม
ครับ อืม
โดยเฉพาะผมบอกว่าพอฟาร์มเราตอนเนี้ยเราเน้นนะตั้งแต่ เราทำตลาดพอดีเราเจอโควิดตั้งแต่คราวเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ล่าสุดเนี่ยโควิดเนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่มาฟาร์มนะซึ่งปัญหาคือทุกฟาร์มจะเจอปัญหาเดียวกันถ้าคุณขายพ่อแม่พันธุ์และคุณเปิดฟาร์มแล้วคุณรออยู่
อือฮึ
นะปัญหาคือโควิดเนี่ยคนจะไม่มา
ครับ
ทีนี้ทำยังไงคือเราต้องเดินไปหาคนกิน
อือฮึ
นั่นหมายถึงว่าเราต้องเอาสินค้าแปรรูปเนี่ยแล้วเดินมุ่งเข้าไปหาคนกินนั่นคนกินก็คือตลาดก็คือพวกอยู่ในเมืองอยู่ในยูเมืองอยู่ในชุมชนอยู่ในต่างๆเนี่ย
ครับ
คือไปจัดตลาดไปออกตลาดซึ่งตรงนี้ได้รับการตอบรับได้อย่างดีมาก
ที่พี่ไปออกบูธนะ
ใช่
โอ้
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยนะแต่ว่าเราจะต้องแปรรูปให้เป็นนะเราต้องแปรรูปให้เป็นเพราะว่า
ครับ
มันก็จะมีข้อแนะนำอย่างว่าชิ้นส่วนแต่ละตัวที่เราไปเนี่ยมันต้องมีการเก็บรักษาที่ถูกต้องอันนี้คือการเรียนถูกเรียนผิด
ครับ
นะอย่างเช่นเราทำไปเนี่ยเราเคยทำไปนะทำไปเสร็จเราหิ้วจากบ้านไปพอไปถึงที่หน้างาน
ครับ
มันขายไม่ได้เราต้องกวาดทิ้งหมดเลยเพราะว่ามันเสีย
ทำไมอ่ะ
ความเย็นไม่ถึง
ความเย็นไม่ถึง
ความเย็นไม่ถึงความร้อนไม่ถึง
โอ้โห
อันนี้คือมันทำให้คือมันบูดอ่ะคือทำให้มันเสียเพราะฉะนั้นเราขายไม่ได้นั่นคือเราก็อาจจะต้องยอมขาดทุนนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้
ครับ อืม ครับ อือฮึ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะเราเจอปัญหาต่างๆมาเยอะเนี่ยทำให้เรารู้แล้วว่าการกำหนดราคาการวางการขายการเตรียมการไปอันนี้คือสิ่งที่เราได้ประสบการณ์มาถือว่าเราผ่านแล้วตรงนี้
ครับ ทีนี้มุมมองของการเลี้ยงปูเนี่ยที่ทำให้เราอยู่รอดได้ณปัจจุบันเนี่ยพี่เป็นยังไงบ้าง
คือผมอยากให้มองงี้ว่าคนที่เลี้ยงปูนาใครที่อยากจะมาทำอาชีพปูนาตรงนี้นะคุณต้องทำให้ครบวงจรนะคุณต้องทำให้ครบวงจรนะแล้วก็คุณจะต้องทำให้เหมือนกับ
ครับ
เราเปิดมีเหมือนเป็นร้านค้าคุณทำเป็นฟาร์มเนี่ยคุณเหมือนมีเป็นร้านค้า เป็นร้านค้าคือร้านค้าที่เราขายปูเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายปูเป็นตลาดที่มีขายปูเราต้องตั้งตนของเราเนี่ยเป็นตลาด
ครับ
เพราะนั้นการทำตั้งตนเป็นตลาดเนี่ยก็คือทำให้คนรู้จักนะหลายคนคงมีคำถามว่าเลี้ยงปูนาแล้วขายใครขายที่ไหนนั่นหมายถึงว่าแสดงว่าคุณตั้งต้นเนี่ยคุณก็คิดว่าคุณจะเลี้ยงปูนาแล้วคุณก็จะไปเล่ขายให้คนนั้นคนนี้
ครับ
ใช่หรือไม่
อือฮึ
แต่แนวคิดของอุรยาเราก็คือเราเลี้ยงแล้วก็แปรรูป เรากำหนดราคาสินค้าเองเราแปรรูปเองเรากำหนดราคาเองต้นทุนอยู่ที่เราเองแล้วเราก็เอาสินค้าตรงนั้นอ่ะไปขายเอง
ครับ
นะและวิธีการขายของเราก็คือเราตั้งฟาร์มนะทำให้มันมีระบบทำให้มีมาตรฐาน
ครับ
นะเสร็จแล้วเราก็เจาะตลาดเรื่องของออนไลน์ นะนี่คือหัวใจสำคัญคือเราต้องเจาะตลาดเรื่องออนไลน์คือทำยังไงให้คนน่ะรู้จักเรานั่นหมายถึงว่าทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook เป็น TikTok เป็น YouTube เนี่ยทุกคนจะต้องออกมานำเสนอแล้วก็มาเล่าเรื่องราวนะครับของฟาร์มเราเองนะทำให้คนรู้จักเรา
ครับ
นะเมื่อคนรู้จักเราแล้วเนี่ยเขามั่นใจนะมั่นใจวัตถุดิบเรามั่นใจผลิตภัณฑ์เราเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาหาเราเอง
ครับ ข้อดีของการเลี้ยงปูที่พี่เลี้ยงมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับถ่ายทอดให้ฟังหน่อย
ข้อดีคือเราทำงานเนี่ยเราได้อยู่กับบ้านเราได้อยู่กับครอบครัวแล้วเราก็มีเวลาเหลือนะมีเวลาเหลือไปทำต่างๆปูนานะมันกินแค่ตอนเย็นเราก็ให้อาหารตอนเย็นตอนเช้าเราก็ดูแลเรื่องของการถ่ายน้ำแต่เวลาส่วนที่เหลือกลางวันอ่ะมันอิสระเวลาที่เหลือที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยผมก็มีการจัดตารางเวลาของเรานะก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าใครที่จะมาเจอผมเนี่ยนะใครที่จะมาคุยมาเรียนรู้นะครับผมก็จะบีบอยู่ที่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะอยู่บ้านเราจะรับลูกค้าที่มาอยู่ที่บ้านแต่วันธรรมดาเนี่ยเราจะออกตลาดนะเราจะออกไปตลาดก็คือตั้งแต่จันทร์จนถึงศุกร์เนี่ยเราจะออกตลาดแล้วถ้าใครที่สั่งพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะล็อกไว้ก็คือทุกวันจันทร์นะทุกวันจันทร์วันอังคารเนี่ยเราจะกวาดส่งเป็นเช่นปู
ครับ
น้ำปูนอกน้ำแข็งเป็นมันปูนาเป็นอกปูนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้เราก็จะมีการจัดรอบไป
ครับ
อันนี้คือทำให้เราเนี่ย มันมีข้อดีคือเราได้อยู่กับบ้านเราได้อยู่กับครอบครัวและอย่างมันอิสระและสิ่งสำคัญมันคืออาชีพเราคือเจ้าของเราคือเจ้านายนะ
ครับ
นี่คือธุรกิจมันคือเจ้านายของเรา
ครับ
เราเป็นเจ้านายตัวเองด้วยนะนี่อิสระครับ
อือฮึ ทีนี้พี่ถ้า FC ช่องบ่อแมนวิถีเกษตรดูรับชมอยู่เนี่ย พี่มีผลิตภัณฑ์ของฟาร์มขายจำหน่ายอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างครับ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยจริงๆผมมีนะถ้าไล่ก่อนนะถ้าเอาส่วนมันก่อนนะส่วนมันที่เรามาทำก่อนนะในส่วนมันนะที่เรามีทำแล้วสินค้าที่เป็นขายดีอย่างแรกคือตัวเป็นเรียกว่าเป็นมันปูนาหรือว่าเป็นอ่องปูนานะที่เราไปย่างขายหรือว่าเป็นแบบกระปุก100 กรัม120 บาทอันนี้นะเป็นแบบกระปุก
ครับ
แล้วอย่างที่สองก็คือเราเอาไปทำน้ำพริก นะมันปูนาไปทำน้ำพริกก็คือน้ำพริกมันปูนาสองตัวนี้ขายดี
ครับ
นะอันนี้คือเรื่องของตัวมันส่วนตัวเนื้อนะส่วนตัวเนื้อปูนาเนี่ยนะเราก็จะไปทำเป็นกะปิปูนาเราก็จะมีกะปิปูนา
กะปิปูนา
กะปิปูนาแล้วก็ไปทำเป็นน้ำยาแล้วก็ไปทำเป็นลาบปูนาอันนี้คือส่วนเนื้อ
ครับ
แล้วส่วนตัวอกเนี่ยเราก็จะเป็นปูนาทอดกรอบปูนาทอดสมุนไพรอันนี้นะเสิร์ฟก็คืออันนี้เป็นที่นิยมมากนะคนชอบกินแต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาในการทำ
ครับ
วัตถุดิบเนี้ยใช้เวลาทำนานหน่อย
อือหือ
นะนานหน่อยแล้วก็สิ่งสำคัญคือในสายส้มตำก็คือจะมี น้ำปูร้า
น้ำปูลา
น้ำปูร้านี่ถึงบอกว่าขายดีนะก็คือใครที่กินปูส้มตำเนี่ยส่วนใหญ่ต้องใส่ปู
ครับ
แต่อย่าลืมนะว่าตอนนี้เราเอาปูมาต้มนะเพื่อมาทำน้ำปลาร้า
ครับ ครับ
นะคือน้ำปูร้าจริงๆมันก็คืออยู่ในหมวดของ น้ำปูร้ามันก็คืออยู่ในหมวดของน้ำปลาร้านั่นเอง
ครับ
แต่เพียงว่าวัตถุดิบหลักๆนะที่ใส่ก็คือใส่ปูเป็นหลัก
อือฮึ
แล้วผ่านกระบวนการต้ม
ครับ
และสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีอย.ด้วย
อืมมีอย.ด้วย
ใช่ของเราต้องทำมีอย.ด้วยเพราะนั้นคนกินเนี่ยเขาจะสนิทใจและมีมาตรฐาน
ขวดกี่บาทพี่ขออนุญาตถาม
ขวดหนึ่งก็ขวด40 บาท
อืมครับผม
แต่ใครที่จะรับเป็นตัวแทนเนี่ยได้ก็มีราคาพิเศษเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านได้
อืมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเบอร์โทรทีนี้พี่ ลูกฟาร์มมาลูกฟาร์มพี่เปิดรับลูกฟาร์มไหมครับมีเผื่อมีคนอยากเลี้ยง
ลูกฟาร์มเราเนี่ยนะก็คือถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงและอยากจะทำอาชีพอยากทำธุรกิจนี้นะครับเราเป็นพี่เลี้ยงยินดีเราเป็นพี่เลี้ยงให้
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันเองลูกฟาร์มของอุรยาเองนะตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่รับมาเนี่ยก็มีทั้งหมด81ฟาร์ม นะ81ฟาร์มคือทั่วประเทศจะเหนืออีสานใต้มีทั้งหมดนะอันนี้นะเพียงแต่ว่าวันนี้หลายคนเนี่ยก็ทำแนวทางก็คือทำเสร็จเลี้ยงได้เขาก็เติบโตเขาเข้าไปเองนะเขาก็มีตลาดของเขาเข้าไป
ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
บางคนก็เลี้ยงไปก็หยุดชะงักมีโควิดปลดจากโควิดก็กลับไปทำงานนะบางคนก็มีบ่อก็คือยังไม่ได้เปิดให้เข้าเยี่ยมชมแต่มีบางฟาร์มที่ยังคงทำแล้วก็ยังขายอยู่ก็ยังมี
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าใครที่อยากจะมาเป็นลูกฟาร์มเนี่ยเราก็ยินดีเราก็จะรับเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องสอนกันละเอียด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เป็นคำถามที่หลายคนถามมาว่าอยากจะเอาปูนามาขายให้อุรยาเนี่ย
อืม
ขายได้แต่คุณจะต้องมีระบบการเลี้ยงของเรานะเหมือนกันกับเรา
ครับ ครับ
เพราะว่าปูจากอีกฟาร์มหนึ่งมาถึงเราเนี่ยมันต้องเหมือนกันระบบมันต้องสะอาดเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
เพราะนั้นเรารับนะถ้าใครที่สนใจก็คือ
รับ
สอบถามกันได้
ขอให้ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานของฟาร์มเราเรารับแน่นอน
ใช่ ใช่ครับผมมีคำแนะนำก็คือที่บอกว่าวิธีการเลี้ยงปูนามันจะมีเทคนิคมีแต่ละจุดอย่างนี้นะครับ
แล้ว ครับ ครับ
หลายคนที่เลี้ยงแล้วมันไม่สำเร็จหรือว่ามันไม่รอดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราอย่างนี้นะปูนาไม่ใช่ว่าเราจัดบ่อนะเอาบ่อไปเราก็เบื้องวางปั๊บแล้วก็ใส่ปูนาไปอยู่จนกระทั่งเล็กจนโตเลยไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าในระบบนิเวศเนี่ยนะถ้าเราไปดูในปูนาโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีระบบนิเวศเนี่ยปูนาปูเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่รูนะมันจะอยู่ตามรากหญ้าตามพื้น
อือฮึ
เนี่ยมันไม่ได้อยู่นะคือวงจรมันจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอาปูนามาเพาะเลี้ยงเนี่ยเราจะต้องมีระบบนิเวศที่มันต่างกันไปเราต้องใส่ จานจัดบ่อจัดอะไรต่างๆอันนี้มันต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในแพ็กเกจของคนที่จะเป็นลูกฟาร์มเราจะต้องสอนทีละขั้นทีละ
ครับ ครับ
step ทีละขั้นตอนอย่างนี้
อืมช่องทางการติดต่อฟาร์มเลยครับ
ก็ช่องทางแรกเลยหลักๆก็คือช่องแรกคือช่องเพจก่อนมาทางเพจ Facebook ก่อนทางแรกเลยนะพิมพ์คำว่าอุรยาฟาร์มปูนาเข้าไป แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของการเลี้ยงต่างๆก็เข้าไปที่ช่อง YouTube ได้เหมือนกันก็คือที่อุรยาฟาร์มปูนาเหมือนกัน และช่องที่3ก็คือเป็นช่องของทางTikTok นะซึ่ง TikTok เนี่ยเราจะมีการไลฟ์แล้วก็สอนเรื่องของการเลี้ยงปูนา อันนี้นะก็คือสามารถเข้าไปศึกษาเข้าไปดูได้
เพจ Facebook ครับพี่
ใช่เพจ Facebook คือชื่อเดียวกันก็คืออุรยาฟาร์มปูนา
ทุกแพลตฟอร์มเลยคือชื่อนี้ทั้งหมด
ชื่อนี้ทั้งหมดนะหรือคิดอะไรไม่ออกนะครับเข้าไปที่ Google
ครับ
นะพิมพ์คำว่าอุรยาฟาร์มปูนา จะเห็นหมดทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่งสินค้าผ่าน
โอ้
Shopee ผ่าน TikTok ทุกอย่างมีเห็นหมด
ครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยครับนี่เขาเรียกว่าการอยู่รอดได้ที่แท้จริงเลยเราต้องหาตลาดเองใช่ไหมพี่
ครับ เราต้องทำตลาดคือจริงๆอ่ะแนวทางของผมนะแนวทางของอุรยาเนี่ยเราอย่าไปพึ่งอย่าไปหวังอย่าไปพึ่งให้ใครเขามาช่วย
อือฮึ ครับ
เราต้องช่วยเราเองก่อนเราเลี้ยงเนี่ยถามว่าถ้าคุณเลี้ยงไปนะคุณพึ่งให้คนอื่นขายเนี่ยอย่างแรกเขาก็ต้องกดราคาคุณ
อือฮึ
ถูกหรือไม่เขาก็ต้องกดราคาคุณแต่ถ้าเราเลี้ยงเองเราขายเองราคาเป็นตัวที่เรากำหนดเราพอใจ
ครับ
นะเป็นราคาที่เราพอใจเพราะฉะนั้นถามว่าที่เราเลี้ยงไปแล้วถามว่ารับซื้อคืนไหมนี่คำถามยอดฮิตนะเลี้ยงไปแล้วรับซื้อคืนไหม
อือฮึ อือฮึ
ทุกฟาร์มไปถามได้เลยเขาก็รับซื้อคืนทั้งหมดแหละแต่ถามว่าเวลารับซื้อคืนไปแล้วเนี่ยในปริมาณที่มันเยอะขนาดไหนคุณต้องดูตลาดเขาด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเขารับซื้อไปแล้วเขาแปรรูปเขามีที่ไปเขาก็จะรับซื้อแต่ถ้าเขารับซื้อไปแล้ว
อืม
เขาไม่มีผลิตภัณฑ์ไม่มีการแปรรูปเนี่ยอันนี้ก็คิดดูเอาว่ามันจะรับได้แค่ไหนและอย่างหนึ่งก็คือบ้านเราเนี่ยกับสถานที่เขารับซื้อฟาร์มเนี่ยมันอยู่ไกลกันไหมสมมติคุณเลี้ยงทางเชียงใหม่สมมตินะคุณทางเชียงใหม่หรือคุณอยู่ใต้ผมอยู่สุพรรณเนี่ย
ครับ อืม
คุณจะวิ่งมาส่งผมเนี่ยคุณจะต้องปูกิโลเพื่อมาส่งผมเพื่อให้คุ้มค่ากับค่าส่ง อันนี้นะโดยเงื่อนไขทุกฟาร์มเวลาวิ่งเวลาสินค้าเวลาส่งมาค่าขนส่งเนี่ยมันจะเป็นของคุณเองที่คุณจะต้องจัดการนะมันไม่ใช่ของคนฟาร์มที่จะต้องไปนะ
ครับ อือฮึ
คุณจะได้วิ่งเข้ามาส่งเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือให้เราพิจารณาจากตรงนี้แต่ถ้าแนวทางของผมนี่คือการปลดล็อกอิสระก็คือคุณเลี้ยงเสร็จและคุณทำเป็นระบบออนไลน์
อืม
นะเลี้ยงและทำเป็นระบบออนไลน์ลูกค้าอยากสั่งอะไรเสร็จปั๊บส่งปั๊บคุณส่งที่นู่นมาได้
อือฮึ อือฮึ
ลูกค้าอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนี่คือระบบลูกฟาร์มที่เราส่ง
ครับ
ลูกค้าอยู่ใกล้จังหวัดไหนใกล้อำเภอไหนเราจะส่งลูกค้าไปให้ไปซื้อที่ฟาร์มนั้นก็คือจะไม่ได้เสียค่าส่งท
ครับ
ี่เป็นแพง
สิ่งที่เราการันตีว่าเรารับซื้อคืนแน่นอนเพราะว่าทางเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาเยอะ
ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าดูเนี่ย วันนี้นะจะเห็นบ่อเนี่ยที่ล้างเนี่ยหลายๆบ่อเพราะว่าออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยมันปังแล้วเมื่อเช้าที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ทันเพราะเมื่อเช้าเนี่ยนั่งทำปูกัน
ครับ
นั่งแค่มันปูนั่งแค่อกแค่กระดองแล้วแยกกันไปเมื่อเช้านี่มันจะวุ่นวาย
อืม อืม
นะก็ต้องบอกว่ามันคืองานปูเนี่ยหลังจากที่ไปออกบูธมา
ครับ
นะแล้วเราอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องมานั่งทำปูแยกอกแยกเนื้อตอนนี้ทุกอย่างมันเรารู้แล้วว่าอะไรที่มันขายได้ขายดี
อือฮึ
นะเอาเป็นว่าปูนาที่อยู่ของผมตอนนี้นะเห็นบ่อเนี่ยเวลาเปิดออเดอร์หนึ่งจับผมจะจับโล่งเลย จับโละเลย
ครับ
นะเราทำปูนาทีเราทำกันทีเป็น100 โลนะ
อือฮึ
เพราะนั้นเราจะแยกกระดองขายได้เนื้อขายได้มันขายได้อกขายได้กล้ามปูนาขายได้
ครับ
อันนี้เรามีตลาดอยู่ในมืออยู่แล้ว
ทีนี้ผมได้คำตอบแล้ว
อ่า
หลายคนบอกว่าก็ไปจับที่นามาขายที่จะไปเลี้ยงทำไมมันยากผมได้คำตอบว่าปูเราเนี่ยการระบบการเลี้ยงเนี่ยมันต้องสะอาด
อ่า อ่า
มันต้องถูกหลักอนามัยมันต้องให้คนกินที่ปลอดภัย
อ่า สิ่งที่คนรู้สึกและกังวลมากที่สุดนะจากการที่ผมสัมผัสกับคนกินนะอย่างแรกคือเนี่ยคนที่เขาอยากกินปูนานะ
ครับ
แต่เขาไม่กล้ากินเพราะอะไรหนึ่งปูนาไม่สะอาดเขาไม่รู้แหล่งที่มาของมัน
อือฮึ ครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยเพราะนั้นหลายคนที่เลี้ยงปูนาแล้วคุณเอาปูนามาเสนอขายทำไมไม่มีคนซื้อทำไมไม่มีคนซื้อไปกิน
อือฮึ
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าปูนาเวลาเขาไปกินเนี่ยนะระหว่างปูเลี้ยงอ่ะกับปูที่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยปูที่เลี้ยงเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นคาวนะ มันจะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นดินกลิ่นโคลนนะแต่ถ้าปูนาปูทุ่งถ้าคุณจับมาคุณลองทำดูเลยมันจะมีกลิ่นคาว
ครับ
กลิ่นคาวดินกลิ่นโคลนอันนี้คือที่ลูกค้าสัมผัสและรู้สึกได้เลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะกังวลและห่วงเรื่องของความสะอาดมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงล่ะเราอยากจะขายปูเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่มันสะอาดเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจเรื่องตัวระบบของการเลี้ยงนั่นคือการทำเป็นฟาร์ม
ครับ
นั่นเอง
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะครับ ที่มาเปิดให้ฟาร์มให้เรารับชมให้ได้ความรู้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ